สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นงวดก่อนนะครับหลักร้อยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกห้า ผลงานของเรานะครับก็คือให้เด่นอยู่ที่ หลักร้อยอยู่ที่เลขหกนะครับตัวนี้นะ ผลของกองสลากก็ประกาศคือหกหกเก้าเพราะนั้นเลขหกเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย ของเราถือว่าผ่านนะสำหรับหลักร้อยนะครับแล้วก็สมาชิกบางท่านนะครับ หรือ ผู้ชมที่เข้ามารับฟังข้อมูลใหม่ๆนะครับ ถ้า มีข้อสงสัยนะครับ โปรด ใช้นะครับคำสุภาพและนะครับ คอมเมนต์ด้วยเหตุด้วยผลเพราะว่าในสิ่งต่างๆที่แอดมินได้แบ่งปันไปนั้นนั่นคือแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางก็จะมีสิ่งที่ถูกและก็มีสิ่งที่ผิดเพราะนั้น ตัวเลขศูนย์ถึงเก้ามาได้ทุกตัวนะแนวทางก็คือแนวทางนะถ้าถูกเราก็จะถูกเหมือนข้อมูลนี้นะครับ แต่ถ้าผิดทางแอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าข้อมูลหรือสิ่งที่เราได้แบ่งปันไปนั้นนะครับ จะมาจริงๆหรือไม่เป็นเพียงแค่สถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเพราะนั้น สิ่งต่างๆอาจจะมาจริงๆหรือไม่มาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราดูก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ทีนี้ข้อมูลนี้ถือว่าถูกต้องเพราะนั้นงวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเราก็จะมาตามต่อกันในสูตรนี้นะครับในส่วนของหลักร้อยปักหลักเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าหลักร้อยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม ได้เลขตัวเดียวคือเลขอะไรเหมือนงวดที่ผ่านมานั้นเด่นอยู่ที่เลขหกนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูแล้วก็คำนวณสิ่งต่างๆพร้อมๆกันครับครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกที่หก หก เก้าเลขหกเลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็งวดใหม่แอดมินก็คำนวณมาให้กับท่านสมาชิกแล้วนะครับก็คือสูตรอ่ะดูกันนะครับแสนหลักแสนคือเลขสี่ตัวนี้คูณสองคงที่สี่ สอง แปดตัวแรกนะครับต่อต่อไปร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหก ตัวนี้นะครับ ก็นำเลขหกมาใส่ตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่หนึ่งนะครับสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ นะก็นำเลขศูนย์มาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองคือเลขหกตัวนี้นะครับคูณสองคงที่หก สอง สิบสองนะเอาแต่หน่วยนะคือเลขสองนะครับตำแหน่งต่อไปร้อยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามคือเลขสองตัวนี้นะครับคูณสามคงที่นะสอง สามเท่ากับเลขหกนะตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือสิบล่างอ่าสิบล่างคือเลขห้านะครับ นำเลขห้ามาใส่แล้วก็บวกห้าคงที่นะแปดบวกหกเป็นสิบสี่เอาหน่วยเลขสี่ สี่บวกศูนย์ก็เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกก็เป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสองนำเลขสองบวกหนึ่งเป็นสามนะสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามเอาหน่วยเลขสามเดินหน้าไปหกครั้งนะจะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะครับก็จะเด่นในส่วนของหลักร้อยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาที่ถึงนี้นะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี่ก็สถิติของเขานะครับ ตามนี้และนี่ก็คือสูตรนะถ้าสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับแบ่งปันฟรีๆนะ คิดได้คิดดีนะคิดดีก็มีรางวัลนะ ผลลัพธ์นั้นนะครับเราไม่ทราบหรอกว่า ตัวเลขต่างๆที่เราคำนวณไปนั้น ถูก นะถูกก็คือถูกนะครับพอถูกปุ๊บก็ รับทรัพย์กันไปนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็จะเด่นในส่วนของหลักร้อยในสูตรนี้เดี๋ยวเราไปดูหลักร้อยในสูตรที่สองกันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่สองซึ่งเราปรับสูตรไปปกติมันจะเป็นแค่ห้าตัวนะปรับสูตรเป็นหกตัวก็มีความแม่นยำมากขึ้นนะเดินต่อเนื่องมาซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้สาม สี่ หก แปด เก้า สองออกที่หก หก เก้าเลขหก ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะเพราะนั้นสูตรก็คือเราใช้หลักหมื่น หลักหมื่นที่มาก็คือเลขแปดตัวนี้ นะก็นำเลขแปดมาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปคือหลักพันคือเลขสี่ตัวนี้ นำเลขสี่มาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหกตัวนี้นะครับก็นำเลขหกมาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่สองนะ ก็คือเลขเก้านะครับคูณสองคงที่เก้า สอง สิบแปดตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามคือเลขสองนะคูณสองคงที่สองคูณสองเท่ากับเลขสี่ตัวนี้นะครับตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม สิบครั้งสามคือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับคูณสองคงที่เจ็ด สอง สิบสี่คือตัวนี้นะครับเพราะนั้นแปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองเอาตัวคือเลขสองแล้วนำเลขสองไปบวกหกก็เป็นเลขแปด แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกเอาตัวหน่วยคือเลขหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้เลขสี่ บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดบวกสองที่เป็นเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์แล้วก็บวกสามคงที่ก็เป็นสามเพราะนั้น เด่นหลักร้อยในสูตรนี้จะได้อยู่ที่สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สามนั่นเองนะครับแล้วก็สถิติของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับตามนี้นะ หลังจากปรับสูตรแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ยังไม่ผิดเลยนะครับ หลักร้อยในสูตรที่สองอันนี้ก็เรื่องของสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ หลักร้อยสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่นะ สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สามนะครับทีนี้เราไปดูหลักร้อยในสูตรที่สามกันต่ออันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่สามนะก็งวดก่อนก็คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับออกที่หก หก เก้า เลขหกเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับเราก็ใช้หลักแสนนะ หลักแสนคือเลขสี่ตัวนี้นะครับก็นำเลขสี่มาใส่บวกด้วยหน่วยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับก็นำเลขแปดมาใส่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองบวกสองคงที่เป็นสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า บวกหนึ่งคงที่เป็นหกบวกสองคงที่เป็นแปดบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเก้านะครับเพราะนั้นจะได้เด่นหลักร้อยในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เลขสอง สี่ ห้า หก แปด เก้านั่นเองนะครับทีนี้สถิติที่ผ่านมาของหลักร้อยในสูตรนี้นะครับก็ เดินดีทีเดียวนะครับก็ตามนี้เลยนะ ยังไม่ผิดเลยนะครับสูตรนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็สูตรนี้จะเด่นอยู่ที่เลข สอง สี่ ห้า หก แปด เก้านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็ครบหมดแล้วทั้งหมดสามสูตรเดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนนะครับ ครับทีนี้เราก็มาที่แผงนะครับหลักร้อยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกห้านะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สองคำนวณได้สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สูตรที่สามคำนวณได้สอง สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับทั้งหมดก็สามสูตรนะทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวเลขที่ชนกันมากที่สุดนะก็จะมีเลขสี่ กับเลขห้า นะครับชี้ชัดว่าหลักร้อยน่าจะเด่นอยู่ที่เลขสี่กับเลขห้า เป็นไปได้มากที่สุดนะครับสองตัวเลขนี้เท่านั้นส่วนตัวรองก็จะมีเลขสาม เลข หก เลขเจ็ด เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับอย่างละสองสูตรถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดนะครับทีนี้เราดูที่ เลขเรียงนะครับเป็นแกนหลักของเราเพราะนั้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเลขที่ไม่มีในนี้ก็คือเลขสอง เลขหนึ่ง เลขเก้านะเพราะนั้นเลขเก้าตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยมันมันสองสูตรนี้ชนกันอยู่เพราะนั้นเลขเก้าเนี่ยอาจจะเป็น ตัวด้อยนะครับสำหรับหลักร้อยในงวดนี้เพราะนั้น มันน่าก็จะเหลืออยู่ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต่เด่นอยู่ที่ สี่และห้านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ตัวเด่นนะหลักร้อยแล้วนะครับแอดมินก็นำมาใส่ตรงนี้ไว้ให้กับท่านสมาชิกแล้วนะครับก็ตามนี้ นะ เด่น เลขสี่ กับเลขห้าในงวดนี้นะครับสิบหกตุลาหลักร้อยนะครับ ก็ชนทั้งหมดสามสูตรมีสองตัวนะในงวดนี้นะครับ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวใดตัวหนึ่งนะจะมาที่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะสำหรับหลักร้อยนะครับ ในงวดนี้นะสิบหกตุลาหกห้าก็ฝากตัวเลขสำหรับหลักร้อยไว้กับท่านสมาชิกได้พิจารณาด้วยนะครับเลขสี่กับเลขห้านะตัวรองก็ตามนี้นะ แอดมินคาดว่านะครับตัวนี้ไม่น่ามาแล้วนะครับเลขเก้านะ กับเลขหก นะ สองตัวนี้ หกกับเก้ามันก็กลับหัวตัวเดียวกันเพราะนั้นตัวรองก็ท่านสมาชิกสนใจก็มีเลขสามเลขเจ็ดและเลขแปดนะเป็นตัวรองนะครับส่วนเลขหกกับเลขเก้านั้นก็แอดมินคิดว่าไม่น่ามานะครับตามนี้เด่นอยู่ที่เลขสี่กับเลขห้านะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันหลักร้อยนะสี่กับห้านะครับแล้วก็ในคลิปหน้าแอดมินก็จะมาลงในส่วนของหลักสิบบนเลยนะครับโปรดติดตามในคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ